โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี เดิมคือโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร ตั้งอยู่ที่ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ และเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำจังหวัดอุบลราชธานีแห่งที่สาม เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลายแบบสหศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ และร่วมเป็นโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมได้รับการอนุมัติให้เปลี่ยนชื่อ จากโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร เป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี จัดเป็นโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการในลำดับที่ สิบห้า มีตราพระเกี้ยวเป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรมเป็นปรัชญาของโรงเรียน มีสีประจำโรงเรียนคือสีชมพู เช่นเดียวกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการที่เป็นต้นแบบ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี บริหารงานโดย นายชาคริตพิมพ์หล่อ ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการสี่ท่าน ประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวอังคณานาสารี สอง นายนราชัยรวมแก้ว สาม นายอดุลหลักชัย สี่ นางพิมเพนไมโพ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อย คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน มีวิสัยทัศน์คือ ขับเคลื่อนหลักสูตรอย่างหลากหลาย ภายใต้ครูมืออาชีพ สร้างผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม มุ่งสู่โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานสากลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่หลากหลาย ดังนี้ ห้องเรียนพิเศษส่งเสริมผู้เรียนที่มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษาอังกฤษ ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพเหล่าทหารตำรวจ ห้องเรียนภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ เอ็ม โอ ยู ซี พี ออ หลักสูตรทวิศึกษา โดยมีการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ร่วมกับวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการโรงแรม และวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี ได้แก่ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ อิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ การโรงแรม ธุรกิจและการพยาบาล ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬาฟุตบอล เอ็ม โอ ยู สโมสรฟุตบอล ยู เอฟ ซี และหลักสูตรล่าสุดคือห้องเรียน e-sport ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมแห่งแรกในประเทศไทย โดยทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัท InfoFate
ธุรกิจ e-sport ในประเทศไทยเนี่ยมันยังใหม่แล้วก็อ่อนแอมากๆ เราก็เลยไปศึกษาเพิ่มเติมว่า gap ระหว่าง ต่างชาติกับเมืองไทยเนี่ยมันต่างกันยังไง เราก็ค้นพบ Key Success Key Factor สาม อย่าง ก็คือ เรื่อง Player เรื่อง Facility แล้วก็เรื่อง League เราก็ test ก่อนเลยว่า Player ในเมืองไทยเนี่ยพร้อมไหมตลาดพร้อมไหม พร้อมมากนะฮะเพราะว่าเรามีคนเล่นเกมเด็กที่เล่นเกมค่อนข้างเยอะแต่ว่าเขายังไม่ได้เป็นนักกีฬา
ถ้าอยากให้ลูกหลานเรียนรู้หลักสูตรที่แตกต่างอย่างหลากหลาย กับอนาคตที่ใช่โรงเรียนที่ชอบต้องเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีครับ
จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครู ตลอดจนภาคีเครือข่าย โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งนำมาสู่นวัตกร เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ อาทิ รางวัลรองชนะเลิศ สาขาการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น การประกวดนวัตกรรมนาโนระดับประเทศครั้งที่ เก้า โดยมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ชื่อผลงาน เทียนพรรษานาโนซิงค์ออกไซด์ รางวัลชนะเลิศ เนื่องในการแข่งขันมหกรรมวิชาการ โอคอปโอสอบ โรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ชื่อผลงาน เส้นไหมนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ รางวัลชนะเลิศ และรองชนะเลิศอันดับสอง ประเภทแข่งขัน Thailand Battle Droid แข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ แปด รางวัลชนะเลิศ ในโครงการการฝึกอบรมพัฒนาความรู้ ทักษะ และความสามารถ การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยมหิดล ชื่อผลงาน เครื่องวาร์ปแมส รางวัลโรงเรียนส่งเสริมนวัตกรรม ด้านการป้องกันทุจริตคอร์รัปชันดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อผลงาน เกมฮูชีต ยามาโจ ผ่านการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน เป็นโรงเรียนแรกในสพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญ ที่สำคัญ มีผลการสอบโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ม สาม และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ม หก อันดับที่ หนึ่ง ของโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ ในสพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญ จากการพัฒนาที่ก้าวกระโดดอย่างเด่นชัด ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นจากสพท.ให้เป็นโรงเรียนนำร่องการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ AccuLearn โรงเรียนแกนนำวิทยาศาสตร์พลังสิบ และที่สำคัญได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพมัธยมศึกษาประจำจังหวัดอุบลราชธานี ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไร การพัฒนาการเรียนการสอนยังคงต้องดำเนินต่อไป เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้เรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ทำหน้าที่ปลูกฝังความรู้ ภายใต้ปรัชญาความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม บ่มเพาะเยาวชนให้เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทุกคน ยืนหยัด มุ่งมั่น ตั้งใจ ที่จะหล่อหลอมให้เยาวชนก้าวเดินต่อไปในอนาคตได้อย่างมั่นใจ